สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะ คุณครูนกยูงมาพบกับเด็กๆในสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กค่ะ เป็นหนังสือเรียนนะคะ เด็กๆหยิบมาได้เลยนะคะลูก เหมือนของคุณครูไหมหยิบมาได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูมีสาระการเรียนรู้เรื่องทิศทางและการเคลื่อนที่ แล้วก็อาหารอาเซียนมาฝากเด็กๆนะคะลูก เรามาดูทิศทางและการเคลื่อนที่กันก่อนนะคะ ทิศทางก็จะมีอะไรคะลูก ทิศเหนือ ภาษาอังกฤษคือตัว N นะคะลูก ตรงข้ามกับทิศเหนือก็คือทิศใต้ ภาษาอังกฤษคือตัว S นะคะ ทิศใต้ แล้วก็ทิศอะไรคะลูก ตะวันออกตัว E W คือทิศตะวันตกนะคะ เป็นฝั่งตรงข้ามกันนะคะลูกนะคะ เป็นทิศทางนะคะลูก ถ้าเรามีจุดอยู่ตรงกลาง เมื่อเราทำลูกศรชี้ไปที่ทิศเหนือ ก็จะไปที่ตัว N นะคะลูก ทิศเหนือคือตัว N นะคะลูก เมื่อฝั่งตรงข้ามกับเหนือก็คือใต้ ทิศใต้นะคะลูก ตัว S แล้วก็ทิศตะวันออก คือตัว E นะคะลูก ภาษาอังกฤษคือตัว E ฝั่งตรงข้ามกับทิศตะวันออกคือทิศตะวันตก ตัว W นะคะ แล้วถ้าเทียบกับชีวิตจริงๆของเราเลยค่ะลูก เด็กๆให้เด็กๆหันหน้าไปทาง ให้เด็กๆเอามือขวาไว้ทางทิศตะวันออกนะคะลูก ทางทิศตะวันออกคือตรงทิศตะวันขึ้นนะคะลูก ทิศตะวันออกทิศตะวันขึ้น ส่วนทิศตะวันตกก็คือทางซ้ายมือตะวันตกดินนั่นเองค่ะนะคะลูก เสร็จแล้วเมื่อหันขวาไปทางทิศตะวันออกใช่ไหมคะ ข้างหน้าเราก็คือทิศเหนือนะคะลูก ข้างหลังเราก็คือทิศใต้นะคะ นะคะลูก แล้วตัวแทนของภาษาอังกฤษทิศเหนือคืออะไร ตัว N นะคะ ตัวแทนของภาษาอังกฤษทิศใต้ก็คือตัว S นะคะลูก ตัวแทนของภาษาอังกฤษก็คือทิศตะวันออกคือตัว E นะคะ ส่วนทิศตะวันตกก็คือตัว W นะคะลูก สำหรับวันนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กด้วยนะคะ เด็กๆเปิดมาที่หน้า 28 ได้เลยค่ะ ทิศทางและการเคลื่อนที่ ทิศทางและการเคลื่อนที่ ฝึกคัดคำ นำตัวอักษร N S W E มาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เด็กๆเขียนสวยๆนะคะ นำตัวอักษรภาษาอังกฤษมาใส่ให้ถูกนะคะลูกนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆมาดูเรื่องอาหารอาเซียนกันก่อนเลยนะคะลูก เด็กๆพร้อมไหมคะ ต่อไปนะคะ เป็นอาหารของประจำชาติไทยนะคะลูก ของประเทศไทยเราคืออะไรคะ ต้มยำกุ้งค่ะ นะคะลูก ต้มยำกุ้งนะคะ ต่อไปเป็นของกัมพูชาค่ะ อามอกค่ะ อามอก ต่อไปเป็นของเวียดนาม ปอเปี๊ยะเวียดนาม ต่อไปเป็นของประเทศมาเลเซียนะคะ นาซิเลอมักค่ะ ต่อไปเป็นของประเทศสิงคโปร์ ลักซา เห็นไหมคะ แต่ละชาติแต่ละประเทศก็จะมีอาหารประจำชาตินะคะลูก สำหรับวันนี้คุณครูมีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆเปิดมาที่หน้า 29 เลยค่ะ สำหรับเด็กบางคนที่ยังไม่ได้เปิดนะคะลูกนะคะ อ่านคำสั่งเลยนะคะ ก่อนอื่นชี้ที่ตัวหนังสือสีน้ำเงินก่อนนะคะลูก อาหารอาเซียน อาหารอาเซียน ฝึกคัดคำ แล้วลากเส้น โยงภาพ จิ๊กซอว์ อาหารประเทศสมาชิกอาเซียนให้สัมพันธ์กัน อีกครั้งนะคะ ฝึกคัดคำ แล้วลากเส้น โยงภาพ จิ๊กซอว์ อาหารประเทศสมาชิกอาเซียนให้สัมพันธ์กัน เมื่อเด็กๆทำแล้วอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมาดูกันชั่วโมงหน้าว่าคุณครูมีเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ